สวัสดีครับ แฟนเพจ ออฟสปิโนซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันพฤหัสบดีที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจนะครับแม้จะลดความหนาแน่นเบาบางลงพอสมควรนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับหนึ่งคู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลโปรตุเกสครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ราย แอท gpower นะครับสถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ ราย แอท gpower เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับหนึ่งคู่ของฟุตบอลโปรตุเกสครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างบราก้าเปิดบ้านพบกับเบนฟิก้าคู่นี้เพิ่งเจอกันมาในลีกนะครับเป็นบราก้าถล่มชนะไป สามศูนย์ นะครับแต่ตอนนี้นะครับผมมองว่าทีมเยือนเบนฟิก้าเนี่ยสภาพร่างกายความพร้อมเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับแม้แนวรุกวันนี้จะขาดกอนซาโรรามอสที่บาดเจ็บนะครับแต่แข้งทดแทนที่จะยืนเป็นหน้าเป้าอย่างกอนซาโรเกเดสเนี่ยวางใจได้และใช้เฟลิกซ์อาอูเนสดาวิสเดเรสและชูอัลมาริโอคอยปั้นเกมครับซึ่งตัวนี้ครับผมมองว่าเกมรุกเนี่ยดูเด็ดขาดหวังผลได้มากกว่าเยอะโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เหยี่ยวลิสบอนนะครับบวกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมมองว่าคู่นี้รูปเกมเนี่ยน่าจะเปิดแลกหมัดกันตลอดเวลาตามสไตล์การเล่นของทั้งสองนะครับซึ่งตรงนี้ครับเล่นไปเล่นมาแล้วเข้าทางเหยี่ยวลิสบอนมากขึ้นผมแนะเชียร์ทางเบนฟิก้านะครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมีโอกาสบุกมาเช็คบิลเอาชนะได้สูงเชียร์บอลต่อเชียร์ทางเบนฟิก้านะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ